สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม GuardianTales กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการใช้กาแฟละกันนะครับเพราะมีน้องๆหลายคนเนี่ยถามกันมาเยอะมากเลยนะครับผมสำหรับเรื่องการใช้งานกาแฟว่าใช้ยังไงนะครับผมใช้ยังไงก็ไม่หมดสักทีเนาะมีกาแฟเป็น 3,000 เลยนะครับรับในจดหมายก็ไม่ได้แล้วนะครับอันนี้จริงๆก็แอบสงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมถึงใช้กันไม่หมดเลยนะครับแต่ถ้าหากว่าใครได้ดูวิธีนี้แล้วเนี่ยรับรองว่ากาแฟที่มีอยู่ในมือเรานั้นนะครับผมหมดได้อย่างรวดเร็วและว่องไวและเอามาเติบโตให้กับตัวละครใน ID เราได้อย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับถ้าหากพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe ช่อง Level5 และคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับผมเพื่อสนับสนุนผมกันด้วยแล้วกันนะครับ วิธีใช้งานกาแฟของเกม GuardianTales นะครับหลักๆแล้วเนี่ยเราก็คงจะเอากาแฟเหล่านี้เนี่ยไป ฟาร์มทรัพยากรต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเศษอัพดาวตัวละครหรือว่าจะเป็นการฟาร์มค้อนฟาร์มทองเอามาอัพของเพิ่มเติมในตัวซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยตอนที่เริ่มเล่นใหม่ๆเนี่ยก็คงจะไม่รู้กันว่า เวลาเราจะไปฟาร์มไอเทมต่างๆหรือว่าของต่างๆเหล่านี้ มันจะต้องปล่อยจอทิ้งไว้ให้มัน auto ใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าเราเล่นจนจบ World 2แล้วนะฮะอ่ะเผื่อบางคนอาจจะยังเล่นไม่จบ World 2ละกันนะครับผม เล่นจนจบ World 2อาณาจักรทีทันนะครับเป็นด่านสุดท้ายก็คือด่านบอสด่านนี้เลยนะครับเป็นด่านฐานทัพของ Invader นะครับหรือก็คือเคลียร์ World เสร็จเรียบร้อยนั่นแหละนะครับเขาจะเปิดระบบใหม่ให้กับเราซึ่งเป็นระบบใหม่ที่อยู่บนปราสาทลอยฟ้าบริเวณตรงนี้เลยนะครับนี่บริเวณที่เราดูหน้าจอตรงนี้เลยนะครับอ่ะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเราจะได้เห็นกับตัวของศูนย์บัญชาการ Guardian ตรงนี้นั่นเองนะครับผมพอเราเห็นศูนย์บัญชาการของ Guardian แล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการจัดวางตัวละครอะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้มีการผลิต point รวมของศูนย์บัญชาการ Guardian ยิ่งผลิตได้เยอะก็จะยิ่งเอามาอัพเลเวลได้เยอะนั่นเองนะครับเพราะว่า point พวกนี้เนี่ยจะต้องเอามาอัพเลเวลต่อไปตรงด้านนี้นี่ตรงนี้เลยนะฮะผมอ่ะตรงนี้นะฮะกดเข้าไปเลยตรงนี้นะฮะเลเวล Guardian นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้ point มาแล้วก็ให้ทำการอัพเลเวลของศูนย์บัญชาการตรงนี้ให้เยอะที่สุดที่จะทำได้นะครับและการอัพของเราเนี่ยก็จะมีการปลดล็อกฟังก์ชันในการเล่นเร็วหรือกวาดล้างด้วยเช่นกันนะครับอย่างเช่นเราอัพถึงเลเวล6ก็จะกวาดล้าง dungeon เงินตราได้เล่นถึงเลเวล11เล่นเร็วรอยแยกกิจกรรมได้นะฮะเล่นถึงเลเวล16นะฮะผมอ่ะเล่นเร็วใน dungeon หินวิวัฒนาการได้นะครับหลักๆเนี่ยก็ทำการอัพให้ถึงประมาณเลเวล16 ก่อนนะครับแต่จริงๆตรงนี้เนี่ยก็ต้องอัพเรื่อยๆนั่นแหละเพราะมันมีการบวกค่า status เพิ่มเติมตรงข้างบนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีพลังป้องกันหรือพลังชีวิตนั่นเองนะครับแล้วก็การกวาดล้างตรงนี้นะครับจะมีจนถึงเลเวล126 ในการเล่น dungeon รอยแยกกระจกนะครับกับหินปลุกพลังนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้นะครับ พอเราอัพตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราอัพจนถึงเลเวล16 แล้วเราอยากจะไปฟาร์มเศษตัวละครนะครับให้เรามาที่รอยแยกตรงนี้เลยนะครับซึ่งแล้วแต่เลยว่าเราจะฟาร์มด้านไหนเราอยากจะฟาร์มด้านทองนะครับก็ลงทองอยากฟาร์ม EXP ก็ลง EXP อยากฟาร์ม dungeon item ก็ลง item นะครับ หรืออยากฟาร์มเศษตัวละครธาตุอะไรก็แล้วแต่ จะเป็นธาตุดิน ไร้ธาตุ ธาตุไฟ ธาตุแสง ธาตุน้ำ หรือธาตุมืด ก็ลงได้ตามใจชอบเลยนะครับ เลือกมาสัก1 dungeon นะครับผมตั้งค่าการรับ item อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ถ้าหากต้องการจะฟาร์มนะฮะ ซึ่งผมเนี่ยก็จะเลือกการฟาร์มเนี่ยเป็น dungeon ธาตุดินละกันนะครับผมเดี๋ยวก็จะฟาร์มเป็นเศษตัวของมอเรียนนะฮะ อ่ะฟาร์มเศษของตัวละครมอเรียนอยู่ตรงไหนนะอ่ะอยู่ตรงนี้นะครับผมหลังจากนั้นเมื่อเราเข้ามาตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะต้อง กดเข้าไปก่อน 1 ครั้งนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเกมเนี่ยเล่นให้ผ่านโดยอัตโนมัติ ห้ามกดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ห้ามเดินห้าม skill ห้ามอะไรก็แล้วแต่ กดเข้ามาในด่านปุ๊บให้มันกด auto เลย แล้วก็ปล่อยให้มันเล่นอย่างนี้แหละ จนจบนะครับผมอ่ะเล่นไปจนจบตรงนี้เลยนะครับ อาจจะช้าสักหน่อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอดูกันไปก่อนละกันนะครับ เพราะว่า dungeon นี้เนี่ยมันต้องใช้ตัวของ skill อาวุธในการทำ damage นะฮะ อ่ะ ลุยไปเรื่อยๆนะครับผม แต่เราอย่ากดอะไรนะ เราต้องปล่อยไว้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ต้องเล่นให้ผ่านด้วย แล้วก็ต้องได้ 3 ดาวด้วยนะครับ แต่ตัวละครในทีมเนี่ยตายเป็นอะไรไหม ไม่เป็นอะไรนะครับผมก็คือตายได้ไม่เป็นไรแต่ขอให้มันผ่านให้ทันเวลาเท่านั้นเองนะครับ ขอให้ผ่านก่อนที่มันจะหมดเวลาของกล่องม่วงด้านล่างนะครับ มันใช้เวลาสักประมาณเกือบๆ3นาทีได้นะฮะ อ่ะค่อยๆผ่านไปทีละ wave นะครับ ถ้าลง dungeon นี้เนี่ยแนะนำว่าให้หาพวกตัวละครที่มี skill อาวุธเร็วๆหน่อย เพราะมันจะเคลียร์มอนได้ไวกว่า กับพวกที่มันเป็นตัว skill อาวุธมันค่อนข้างช้านะครับผมอ่ะอันนี้ผมก็ไม่ได้ปรับเนาะจริงๆผมก็กวาดล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละเปิดระบบกวาดให้แล้ว แต่ว่าจะให้ลงให้ดูก่อนนะครับผมอ่ะตรงนี้ห้ามแตะนะฮะแต่ครั้งเดียวนี่คือลงใหม่เลยนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนละกันนะฮะกดเผลอกดเดินนะครับผมอ่ะเผลอกดจิ้ม skill ที่หน้าจอหรือเผลอกดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องเล่นใหม่ทั้งหมดเลยนะครับต้องให้ AI มาเล่นใหม่หมดเลย อ่ะตรงนี้เนี่ยก็คือผ่านบอสจบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คำนวณผลในการได้รับ item โน่นนี่นั่นของด่านนะครับผมหลังจากตรงนี้เนี่ยก็คือกดได้แล้วนะครับผมอ่ะกดได้ละ ได้ 3 ดาวตามปกตินะครับผ่านประมาณนี้เลยนะครับผมคำนวณ item โน่นนี่นั่นได้ทั้งหมดแล้ว เราก็กดออกไปก่อน 1 ครั้งนะครับ หลังจากที่ ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราจะทำการกวาดล้างด่านนี้นะครับก็ให้เรากดที่ต่อสู้เร็วตรงด้านล่างนะครับ ที่เขียนว่าต่อสู้ซ้ำตรงนี้นะครับ ผมกดไป 1 ครั้ง ซึ่งมันจะมีปุ่มที่ใช้งานในการต่อสู้ทั้งหมด 2 ปุ่มด้วยกัน ซึ่งปุ่มแรกก็คือปุ่มเริ่มการต่อสู้ แต่ปุ่มเริ่มการต่อสู้เนี่ยมันก็จะลงซ้ำแบบตะกี้นั่นแหละนะครับ ลงวนลูปซ้ำแบบตะกี้ มันไม่ใช่เป็นการกวาดรวดเร็วนะครับ ส่วนการกวาดรวดเร็วก็คือ ปุ่มตรงนี้นะครับที่เป็นปุ่มเล่นเร็วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะสมมุติว่าตรงนี้เป็นพลังงานของผมที่มีอยู่ 3,000 กว่าๆที่หลายๆคนมีกันเยอะจนแดงจนตันรับพลังงานต่อไม่ได้แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็ให้คิดซะว่ามันเป็นพลังงาน 3,000 นะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็จะใช้ในการกวาดทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดในการเลื่อนนะครับว่าเราจะฟาร์มดันนี้เนี่ยกี่รอบนะครับใช้กาแฟเท่าไหร่นะครับผมอ่ะกาแฟที่มีอยู่ตรงนี้กาแฟที่ใช้งานในการลงอยู่ตรงนี้นะครับการกดแต่ละครั้งได้สูงสุดทั้งหมด50 ครั้งนะครับถ้ากดกวาด50 ครั้งแรกแล้วเนี่ยถ้าอยากจะกวาดต่อก็ให้ลงต่ออีกรอบหนึ่งแล้วก็กวาดซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็จะกดกวาดไปเลยแล้วกันนะครับผม นี่เห็นไหมนะฮะกวาดรวดเร็วนะครับผมกวาดได้ง่ายๆสบายๆนะครับไม่เสียเวลาในการฟาร์มเลยนะครับผมกาแฟที่มีอยู่ก็คือจะไม่มีทางล้นอีกต่อไปถ้าหากรู้วิธีนี้แล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยกวาด47รอบนะครับทั้งที่ปกติเนี่ยต้องลงรอบละนาทีกว่าๆเนี่ยตรงนี้ใช้เวลาเพียงแค่1นาทีเท่านั้นในการกดคลิกนู่นนี่นั่นแค่นิดหน่อยนะครับแค่นี้ก็ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับอ่ะสำหรับตรงนี้นะครับผมอ่ะเรียบร้อยนะครับทุกอย่างเสร็จแต่ถ้าหากว่าเราอยากจะไปฟาร์มด่านอื่นต่อเนี่ยแน่นอนว่าตอนแรกเนี่ยเราเล่น dungeon ธาตุดินเอาไว้ถ้าเราจะไปกวาด dungeon ไร้ธาตุเราก็ต้องลง dungeon ไร้ธาตุแล้วก็ให้ผ่านแบบไม่กดมืออีกตามปกติเหมือนที่ทำให้ดูตะกี้เลยนะครับ เพียงแค่นี้เราก็จะกวาดด่านได้ง่ายๆแล้วนะครับกาแฟเราเนี่ยก็จะไม่มีอยู่ให้เก็บอีกต่อไปนะครับในจดหมายผมก็ไม่เหลือแล้วนะครับก็คือรับมาให้ดูหมดละเห็นไหมอันนี้ก็คือเข้ามากวาดได้แบบรวดเร็วว่องไวเลยสำหรับเกม GuardianTales นะครับในแต่ละวันเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะเข้ามาแค่นี้ก็คือจบละเข้ามากวาดนะครับเข้าไปเล่นคอนเทนต์นิดหน่อยนะครับผมก็คือเสร็จในแต่ละวันนะฮะไม่ต้องทำอะไรเยอะมากนะครับผม ก็หวังว่าเนี่ยคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆหลายๆคนนะครับที่ยังดองกาแฟกันไว้เยอะๆแล้วไม่รู้วิธีการใช้งานกาแฟอย่างรวดเร็วนะครับก็วิธีนี้เนี่ยก็สามารถทำให้เราเนี่ยฟาร์มได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ฟาร์มได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นไม่เสียเวลามากจนเกินไปนะครับถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Level5 และคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจกันเยอะๆด้วยนะครับอ่ะยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายน้องๆทุกคนนะครับ